อวสานทุ่งทานตะวันอ่างดอกกายครับ ครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมนี่แหละครับปามมี่กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิพาน้องพุงโต้น มาเที่ยวงานอ่างดอกกายครับ งานวันพ่อครับ แต่ก็เป็นวันที่แปดแล้วครับ มาช้าครับบ่ได้มานำเข้าครับ จัดพุ่นนะฮอดวันที่สิบพุ่นนะครับ เบิดนะ ก็ ไว้มาแต่เช้าพุ่นนะครับผมมาชมทุ่งทานตะวันว่าซั่นออกก้ามาก็ว่าสิ มาชมทุ่งทานตะวันแล้วก็สิหามุ้งนอนแล้วก็มื้อแลงสิเที่ยวอ่างต่อว่าซั่นเอาไปเอามาบ่ได้มาเบิ่งซ้ำทุ่งทานตะวันนะ จนฮอดค่ำฮอดมืด ติดธุระครับแล้วก็เลยมา ตอนเย็นทีเดียวเลยครับคิดว่ารถติดพร้อมก็บ่ปานใดเด้ครับก็พาน้องพุงโต้นมาเที่ยวคือเก่านะครับผม เสียดายแต่บ่ได้เบิ่งทุ่งทานตะวันตอนเช้าครับเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยมาเบิ่งครับมื้อนี้ก็มาเที่ยวงานก่อนครับ ก็สิมี เห็นมีซุ้มของกินของหยังก็ว่ากันไปครับ เข้าไปเที่ยแรกมันก็สิเป็น เข้าเปิดคอนเสิร์ตมินิอยู่ข้างหน้าหั้นครับ หน้าหอไอเฟลครับหรือว่าหอคอยนะครับผมเอิ้นหอไอเฟลครับ เข้าไปช่วงแรกมันก็สิมีพวกโซนเสื้อผ้าของ เล่นเด็กน้อยครับช่วงแรกๆนะครับผมมันก็สิมีตรงกลางก็เป็นคนย่างแล้วก็สิมีโต๊ะมุ้งนั่งให้กินข้าวครับผม เข้าไปทีแรกแล้วก็เข้าลึกไปมันก็สิเป็นของกินครับหลายอย่างครับผม มีพวก บังข้าวลงข้าวหลามมีพวกปิ้งไก่มีฮอตน้ำปั่นอิหยังก็ว่ากันไปไก่หั่นหมูหั่น นกกระทาหั่นโอ้หลายอย่างครับ เตรียมเงินมาเด้อครับ แนะนำผู้ใดไปก็ได้งานอ่างดอกกายเตรียมเงินสดไปดีที่สุดครับเพราะว่าสแกนมันสิมีอาจสิเป็นพวกสัญญาณ คนใช้หลายครับสัญญาณมันขัดข้องดุ ต้องใช้เงินสดมันสะดวกสบายครับผม พาน้องพุงโต้นย่างไปเรื่อยๆครับตุ้มโป๊ะตุ้มเป๊ะนะน้องหุ่นก็ย่างเอาก่อนนะครับผม ย่างไปเรื่อยๆก็โอ้ ของกินหลายเรียกบ่ถูกจักสิเอาหยังคนก็บ่หลายบ่น้อยปานใดครับผมกำลังพอดีครับ มีให้มุงเสี่ยงโชค จกให้พร้อมครับรับรางวัลหลายมุ้ง เฮ็ดบุญก็มีเด้อครับบริจาค อยู่ข้างหน้าเข้าไปเห็นแรกนี่นะครับลืมบอกครับแล้วก็ทางท้ายสุดพู้นนะครับ ทางท้ายสุดมันสิมีไอ้ คอนเสิร์ต ไอ้พิณอีสาน <laughs> ดึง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 คือนั่งตะลุงนะครับผมได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับอีมีอยู่ช่วง กลางๆคลิปนะครับผม ผมก็เดินเลาะกับน้องหุงตัวนะรอบนึงครับเดินตรงไปจนสุดพุ่นนะแล้วก็มันจะมีสามแยกก็แยกลงไปมันก็สิเป็น ไอ้หน้าอ่างแท้ครับ มันจะมีวงดนตรีอยู่ข้างในพู้นนะครับ แล้วก็มีระบำน้ำพุครับ จวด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 ครับ แล้วแต่คนมักครับ มุงนั่งหลายครับ บ่ต้องห่วง บรรยากาศก็ดีครับ มุงแถวหอไอเฟลนะครับ หรือว่าหอคอยนะ มันสิมีลานมีไอ้สวนหย่อมหญ้าให้นั่งเล่นนั่งกินข้าว ไผก็เตรียมสาดมาก็ได้ เตรียมโต๊ะเก้าอี้มานั่งก็ได้ครับผม แล้วก็รักษาความสะอาดซอยๆกันครับ ผมกับน้องพุงโต้นก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้หาของกิน บ่ค่อยหิวกันที่หรอกที่เหลือก็ได้ย่างเลาะเล่นครับ เบิ่งหั้นเบิ่งนี้ เบิ่งของกินไว้ ย่างไปย่างมาหิวแล้วครับผม ก็ได้ของกินมาบ่หลายหรอกครับ แบบได้ลูกชิ้นครับ ก็ไปใส่ทอดข้าวเหนียว แล้วก็น้ำมะพร้าวปั่นครับ พากันได้แล้วก็พุ่นนะ ย่างเลาะเล่นไปหน้าอ่าง แล้วก็หามุ้งนั่งกินอยู่หน้าหอไอเฟลนะครับ ส่วนหย่อมหญ้าครับ กินกับน้องพุงโต้นครับผม เออลืมบอกไปครับผม มันสิมีโซนถ่ายรูปนะครับ ช่วงสามแยกข้างในนะครับ มันสิเป็นส่วนพวกดอกไม้กล้วยไม้นะครับ แล้วแต่คนสิมักถ่ายครับ ผมก็เข้าไปถ่ายกับน้องพุงโต้นช่วงหนึ่งครับ อยู่ในภาพบรรยากาศเนี่ยนะครับผม มันสิเห็นอยู่ครับ แล้วก็ใครไปแถวนี้ก็ฮู้ดีแล้วครับ มุ้งถ่ายรูปมาหลายครับ ใครบ่เคยมาก็แนะนำให้มานะครับ บรรยากาศดีครับ ต้นไม้ดอกไม้หลาย ร่มรื่นดีครับ ณ อ่างดอกกายครับ อำเภอปลวกแดงครับ ระยองครับ หรือว่านิคมพัฒนาว่ามันมันเป็นเขตต่อกันครับ แต่ส่วนมากผมไปหางล่างอ่าง หน้าอ่างก็ได้ครับ พากันมาเที่ยวนะครับผม มีงานตลอดครับ มันก็อีเป็นช่วงเป็นช่วงครับ ช่วงบ่มีงานก็มีร้านคงร้านค้าขายของไปนั่งเล่นนั่งกินได้ครับ ไปเที่ยวได้ครับ สุดเที่ยก็สิไปที่ยิงปลาตกปลา มื้อนี้พาน้องพุงไปเที่ยวนำครับผม บรรยากาศก็ดีครับ ไปชมน้องพุงต้นนั่งกินข้าวกันเลยครับ ว่าอีแซ่บบักคักบ่ครับ ได้บรรยากาศดีครับผม
มาเนี่ยข้าวเหนียว เอามา นี่ข้าวเหนียวครับ แล้วก็ลูกชิ้น ก็อะไรเธอ
ไก่ย่าง
ใส่ใส่ทอด
ไก่ทอด ตรงนี้เขาราดน้ำจิ้มมาเนาะ
แล้วก็อะไรน้ำ น้ำมะพร้าวปั่นใช่ไหม อร่อยไหม เป็นไง ทีแรกไม่หิว เดินไปเดินมา
หิว
ย่อยแล้วก็หิว ใช่ไหม จะกินแล้วเหรอ
กิน
กินอะไร อืม โอเค ไหนน้องพงษ์ กินน้ำอร่อยไหม เป็นไงหนุ่มไม่พามาเที่ยว ผิดแผนใช่ไหมว่าจะมาดูทุ่งทุ่งทานตะวัน แต่ก็โอเคอ่ะ ได้ชมเนี่ย ใช่ไหม นี่แหละ ให้น้องพงษ์กิน ใช่ไหม แค่นี้แหละ ลาไปก่อน บ๊ายบาย ครับบรรยากาศครับ
ปิด ท้ายด้วยภาพสวยๆ บอลลูนหน้าหอไอเฟลครับผม หลังจากกินอิ่มแล้วก็ย่างออกมาครับ พอดีเพียนเอาบอลลูนขึ้นพอดีกำลังสิกลับครับ ปิดท้ายด้วยภาพนี้ฉากนี้งามๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักมุ่งไหนก็ค่อยว่ากันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องพุงโต้นเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากลาเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ